สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เมย์อยู่ในป่าแล้ว แล้วพอมาถึงฝนก็ตกเลยนะคะ ทำเวลาเก็บเห็ดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลายดอกแรกของวันนี้กับวันที่ฝนตกนะคะ ดึงเลยค่ะ โอ้โหแน่นมาก โอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคนดอกนี้ ดอกที่สองตามมาติดๆเลยค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ ไปต่อค่ะ เอาดอกที่สามนะคะ แข็งปกเลยนะคะ นี่มีคนมาหักนะคะ แต่ก็ อันเนี้ยคือขาใช้ไม่ได้นะคะ แต่หมวกใช้ได้ มาดึงค่ะ แน่นปึกค่ะทุกคนสามดอก เจออีกแล้วค่ะ ดึงค่ะ ฝนตกนะเนี่ย พอมาถึงคือฝนตกเลยนะคะ อันนี้เอาแต่ขานะคะ เดี๋ยวเราแต่งทีหลังเนาะ เก็บก่อน มาดูดอกนี้กันค่ะทุกคน อุ้ยหัวแข็งๆนะ มาดู ว้า หัวไม่รอดนะคะ แต่จะเอาแต่ขานะคะทุกคน ขาน้องกินได้ไปต่อค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน คือมันจริงๆเลยนะ เวลาเดินเก็บเห็ดเนี่ย อุ้ยขา โอ้ยนี่ อุ้ยสวยมากเลยค่ะดอกนี้ จะบอกว่าน้องขาแข็งปักเลยนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะดอกนี้ ทุกคนเห็นไหม <laughs> ไม่เห็นแล้ว คือดอกนี้สวยมากทุกคน นี่ดู โอ้โหดูความขาเคาะนะ แน่นปักค่ะ โอ้โหขาแน่นปักเลย นี่ โอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย ดอกกำลังกินเลยค่ะ น้องจะไม่พ้นสายตาเราค่ะ มารุ้นกันนะคะว่าน้องรอดหรือเปล่า ขอสัมผัสขาก่อน โอ้ขาแข็งปักเลยค่ะ ดึงค่ะ อึ๊บโอ้ย นี่ค่ะทุกคนสวยมากเลยอ่ะ ช่วงนี้เจอแต่เห็ดผึ้งขาลายนะคะ จะไม่มีการลอดพ้นสายตาของเมย์นะคะ ดอกนี้ตะมุตะมิน่ารักมาก โอ้ยขาแข็งปักเลยค่ะทุกคน โอ้ยนี่ นี่ค่ะ โอ้ย แต่งหัวน้องนะคะ ยังกินได้นะคะ อ่อนมาก ทุกคนค่ะ ดอกใหญ่มากเลย เดี๋ยวแม่จะเคาะให้ดู ดูใหญ่กว่ามือเมย์อีกนะคะ เมย์มั่นใจเลยนะว่าน้องแก่แล้วนะ แต่เมย์จะหยิบให้เพื่อนๆดู โหเสียง ทุกคนดู ดอกใหญ่มาก โอ้ย เห็นไหมคะว่าแก่แล้วไปกันต่อเลยค่ะ หยิบให้ดูขำๆนะคะ เจออีกดอกนึงค่ะทุกคนดอกใหญ่มากๆเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวจะเด็ดให้เพื่อนๆดูเคาะก่อน <laughs> เมย์ชอบเคาะ นี่ <laughs> โอ้ยใหญ่จริงๆนะคะ เมย์ไม่เอาหมวกนะทุกคนแต่เมย์เจ้าขา อุ้ยเสียงเห็นไหมเสียงหัก ดังกรอบเลยนะขากรอบมากค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะทำเวลา เจออีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ยแน่นปักเลยค่ะอันนี้ มาดูกัน นี่ โอ้โห หัวไม่รอดนะคะ แต่ว่ามาฟังเสียงขา อื้อหือดังกรอบเลยทุกคน ดูค่ะนี่ เจออีกดอกนึงค่ะ แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าแก่เกินไปเมย์จะไม่เอานะ แต่ขาอ่อนเมย์จะเก็บ อันนี้ก็กลวงกลวง แต่มาดูขากันค่ะ นี่เห็นไหม หัวน้องไม่รอดนะคะ แต่ว่าเมย์อ่ะ อือหูดูขาดังก๊อบเลย ขาอ่อนมากเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคนค่ะ ฟังเสียง โอ้ยแน่นปักเลยค่ะ ดึง อืม อันนี้หมวกน่าจะกินได้ครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ขาเนี่ยแข็งปักเลยนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวานดอกนี้คือสวยมาก โอ้ยเดี๋ยวจะเด็ดที่ดู ฟังเสียงดูขา โอ้ย โอ้ย สวยมากเลยค่ะทุกคนโอ้ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้ยน้องสวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณธรรมชาติที่สวยงามนะคะ สร้างสรรค์เห็ดผึ้งมาให้เมย์กิน โอ้ยดอกนี้คือสวยมากๆเลยค่ะทุกคนดู ได้แล้วค่ะหนึ่งถ้วยนะคะ แกงเห็ดค่ะ ดอกนี้ภูมิใจนำเสนอค่ะทุกคนดูขา ดูขาค่ะ โอ้โหเห็ดผึ้งขาลายนะคะ มาฟังเสียงกัน โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้ยดูขาน้อง สวยจริงๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน เรามาตัดขาน้องกันค่ะทุกคนได้ประมาณสิบกว่าหัวนะ ได้แต่เห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคน อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะว่าทำเวลานะ เพราะว่าฝนตกโปรยๆนะคะ ดอกนี้คืออ่อนมากๆเลยค่ะ ดอกที่หนึ่ง เสียงแห่งความสุขนะคะ ชอบจริงๆ ตอนแต่งขาเห็ดเนี่ยเมย์ชอบมากเลยนะ อืม เป็นความสุขชนิดหนึ่งเลยนะคะทุกคน ดอกนี้คือสวยมาก ดอกที่สอง นี่ค่ะ ดอกที่สาม เมย์จะบอกนะคะว่าไซส์เนี้ยคือกำลังกินเลยนะทุกคน ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้นะ เจอแต่เห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคน เป็นช่วงของมันนะคะ แล้วเมย์มั่นใจนะว่าเนี่ยอาจจะเป็นเห็ดท้ายฤดูแล้วนะคะ คือค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า หนาวเริ่มมาแล้วนะคะ โอ้สวยมาก ไปต่อเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน อืม ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้คง เก็บได้นิดเดียวอ่ะ เพราะฝนตก โอ้ย กำลังมันเลย นี่ค่ะ อันนี้ขาที่เมย์หักมานะคะ ที่ว่าหัวมันแก่ๆ โอ้ย ทุกคนเมย์จะบอกว่า ขาอ่อนมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ กรุบมาก อืม ฝนลงเม็ดอีกแล้วว่า นี่ค่ะได้เท่านี้ หัวนี้กินได้นะคะ หัวอ่อนมากๆเลยนี่ นี่อีกค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยอยากจะหาต่อแต่ฝนตกทุกคน นี่สวยมากเลยค่ะ อืม ไปต่อค่ะ ไปต่อ นี่ค่ะ ทำเวลานะคะ เริ่มตกเม็ดใหญ่แล้วว่าทุกคน นี่ ความสุขของใครของมันนะคะ อันนี้ความสุขของเมย์ค่ะ ทุกคนค่ะ แต่งต่อค่ะ โอ้ยขากรุบมาก อืมขาอ่อนมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมนี่ ฝนลงเม็ดค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ก็ถือว่าดีนะคะได้วันละนิดวันละหน่อยนะคะทุกคน สบายใจไปอีกแบบนะคะ อุ้ยอ่อนมากเห็นไหม นี่ค่ะโอ้ลงเม็ดใหญ่แล้วว่า ทำเวลาค่ะทำเวลา คือ เมย์ต้องการที่จะแต่งขาไปเลยนะคะพอไปถึงบ้านก็คือล้างเลยนะคะ แล้วก็ต้ม อุ้ยหัวนี้อ่อนมากๆเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ฝนเอ้ยหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนฝน อุ้ยดอกนี้คือสวยมากๆเลยค่ะเห็นไหม สวยมากเลยค่ะ ไปต่อค่ะ มีคนคอมเมนต์มานะคะว่าพี่หนูชอบมากเลยเวลาพี่แต่งขายเห็ดอะอุ้ยเสียงมันเพราะ แปลว่ามีคนชอบเหมือนเมย์นะคะทุกคน <laughs> เมย์ก็เลยโอเค เอาสักสองนาทีสามนาทีในการแต่งขาเห็ดนะคะสำหรับคนที่ชอบนะ อืมนี่ เสียงกรอบกรอบกรอบเลยทุกคนนี่ ดูความอ่อนทุกคนเอ้ย นี่ค่ะเห็ดที่ได้วันนี้เห็นไหมเมย์แต่งตรงนี้นะคะมีแต่เห็ดผึ้งขาลายทุกคนอ่อนมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนใส่ตะกร้าแบบให้ดูสวยหน่อยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝนตกเม็ดใหญ่แล้วค่ะทุกคนแต่ว่า พอใจแล้วชื่นใจแล้วนะคะได้ สิบสาม สิบสี่ ดอกนะคะเป็นดอกที่กำลังกินเลยนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่ดูจนจบนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วฝากติดตามด้วยนะคะ